นี่นะครับ การชาร์จกับวิทยุนะครับ ตอนแรกไม่มีสถานะใช่ไหมครับ ถ้า SolarCell ผมใส่ SolarCell เรามาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องอ่า FrankTech BMP ศูนย์สอง นะครับ Battery Solar Charger นะครับ Power Mobile นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องชาร์จโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้กับวิทยุแบตวิทยุอ่า ทหารวิทยุทหารได้แบบ พี อาร์ ซี หนึ่งห้าสอง หรือว่าแบตวิทยุ พี อาร์ ซี หกสองสี่ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวเราสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับ อ่า การประกอบ เดี๋ยวผมจะสมาสาธิตให้ท่านดูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มียังไงได้บ้างนะครับ อุปกรณ์รูเสียบนะครับ ตัวนี้เป็นจอ แอล ซี ดี แสดงผลนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือ Type C นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น Type C พี ดี นี้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ Quick Charge ตัวนี้เป็นที่เสียบสำหรับแผง SolarCell นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่าแผง SolarCell ของ FrankTech ใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ อ่า แบตเตอรี่ทหารหรือว่าแบตเตอรี่มอไซค์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นที่ชาร์จ เรียกว่าที่ชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทหารต้องเสียบกับ อ่า เสียบกับ SolarCell นะครับ SolarCell อ่า ตรงนี้เป็นปุ่มแสดงสัญลักษณ์ว่าปุ่มเปิดเพื่อชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เข้ากับแบตเตอรี่ต่างๆ รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ตัวมอไซค์แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ไฟแสดงสถานะนะครับ เดี๋ยวผมมาจะมาสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้อ่าแบตเตอรี่ทั่วไปก่อนนะครับ แบตเตอรี่ทั่วไปก่อน แบตเตอรี่ทั่วไปผมก็จะคีบนะครับ ก็จะคีบ มันสามารถใช้กับวิทยุทหารได้ นะครับ ใช้กับวิทยุทหาร วิทยุแบตเตอรี่ทั่วไปเสียบตรงนี้นะครับ ปุ๊บอ่าเสียบปุ๊บ อย่างนี้นะครับ คุณก็หาเนี่ย ตรงนี้มันจะแสดงผลแบตเตอรี่นะครับ แสดงผลแบตเตอรี่ของที่เราเสียบนะครับ คุณสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ มันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ กับ SolarCell นะครับ แล้วคุณก็ต่อมานะครับ คุณก็ต่อมา อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมชาร์จเข้านะครับ มันก็จะบอกว่า quick charge เท่าไหร่เห็นไหม เนี่ย นะครับ สมมุติว่าถ้าผม quick charge กับ แบตเตอรี่วิทยุทหารนะครับ พี อาร์ ซี หนึ่งห้าสอง มันใช้ได้กับวิทยุ พี อาร์ ซี หนึ่งหกสี่ ใช้ได้หมดนะครับ อ่า ผมก็เสียบตรงนี้ไปนะครับ เสียบปุ๊บ อ่า ตรงนี้ หรือว่าเสียบมาปุ๊บ ใช้เนี่ยเห็นไหม ชาร์จได้นะครับชาร์จได้ชาร์จได้คือยังไงเสียบวิทยุทหารนะครับ อ่าไฟไฟตรงนี้ก็จะแสดงสถานะการชาร์จนะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าอ่าผมจะใช้ชาร์จกับเรียกว่าชาร์จกับ อ่า ใช้ชาร์จอ่าแบตเตอรี่เรียกว่าใช้ชาร์จกับ SolarCell คือเอาแบตเตอรี่วิทยุทหารชาร์จกับ SolarCell แผงพลังงานแสงอาทิตย์คุณก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเรียกว่าชาร์จแบตเตอรี่วิทยุทหารหรือว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับคุณสามารถ ใส่ชาร์จนะครับชาร์จมาตรงนี้ได้แล้วสามารถกดปุ่มต่อมากับ SolarCell นะครับต่อมากับ SolarCell แล้วเรากดเปิดปุ๊บมันก็จะบอกว่ามันชาร์จยังไงนะครับอ่า แล้วก็คุณสามารถต่อตรงนี้นะครับเพื่อชาร์จ SolarCell เห็นไหม อ่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จวิทยุแบตแบตเตอรี่วิทยุทหารได้นะครับหรือว่าแบตเตอรี่ทั่วไปได้นะครับ แค่คุณแค่มาเสียบเสียบจุดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาสาธิตให้ท่านดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ การชาร์จกับแบตวิทยุครับ อ่าชาร์จกับแบตวิทยุทั่วไปคือยังไงนะครับคุณสามารถต่อมาชาร์จจุดนี้ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนสายอ่าเปลี่ยนสายมายังจุดจุดนี้ก็ได้นะครับอ่า มันจะเห็นเหมือนกันนะครับถ้าชาร์จมันจะมีไฟแสงพลังงานไฟฟ้าอยู่อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตท่านดูว่าตัว SolarCell ชาร์จมาตรงนี้เป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ เราจะมาดูวิธีการชาร์จนะครับตัวนี้ อ่าเรามาเปิดตรงนี้สามารถชาร์จได้ ใส่พลังงานไฟฟ้าได้หรือว่าชาร์จวิทยุทหารได้นะครับใช้ใช้ได้ทั้งสองตัว FrankTech นะครับ BMP ศูนย์สอง นะครับสามารถชาร์จกับวิทยุทหารได้โดยแผง SolarCell เราก็จะสามารถชาร์จ แล้วไฟจะออกนะครับตอนแรกไม่มีสถานะใช่ไหมครับถ้า SolarCell ผมใส่ SolarCell ของ FrankTech BMP ศูนย์สอง นะครับชาร์จแบตเตอรี่วิทยุทหารวิทยุทั่วไปได้นะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับตัวนี้เป็นแสดงตัวแสดงสถานะการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเสียบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์จุดนี้นะครับไฟมันก็จะแสดงออกว่าตอนนี้มีพลังงานแสงอาทิตย์ คุณก็สามารถ ต่อกับวิทยุทหารตัวนี้นะครับ พี อาร์ ซี หนึ่งห้าสอง มายังจุดนี้นะครับพอมาจุดนี้ปุ๊บก็คือการชาร์จถ้าคุณอยากจะให้มันดูสถานะการใช้งาน ว่ามันชาร์จไฟมันเหลือเท่าไหร่ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้และตัวนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยได้ด้วยนะครับ อ่า Type C กับ ยู เอส บี Type C นะครับปุ๊บผมชาร์จใช่ไหมครับอ่าคุณเห็นไหม นี่พอชาร์จปุ๊บผมจะเสียบชาร์จ iPhone ผมนะครับปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมชาร์จเข้านะครับโอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ กล่อง FrankTech สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จวิทยุทหารชาร์จ โทรศัพท์มือถือนะครับชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปได้นะครับ เนี่ยครับกล่องชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ FrankTech